สวัสดีครับครับอาจารย์ใจบุญแย้มยิ้มนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้นำท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ ศิลปะการแสดงอีกแขนงหนึ่งนะครับของจังหวัดสมุทรปราการอยู่ในตำบลบางปลานะครับเรียกว่าละครชาตรีนะครับซึ่งก็คือคณะสุดประเสริฐนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาพบกับ หัวหน้าคณะนะครับก็คือแม่อ้อยของเรานั่นเองนะครับช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อเพลินใจแก้วสมนึกนะคะ เป็นหัวหน้าคณะละครชาตรีคณะสุขประเสริฐตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อยากจะให้แม่อ้อยนะครับ
ค่ะ
ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของคณะละครชาตรีสุดประเสริฐของตำบลบางปลาหน่อยครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไงครับแม่
นับตั้งแต่จำความได้นะคะ ก็คุณแม่ท่านเป็นละครชาตรีของคณะสุขประเสริฐ แล้วเราเป็นลูกเราก็ตามท่านไปแล้วก็สืบทอดตามมา ปัจจุบันนี้ก็เลยรับหน้าที่แทนท่านมาจนท่านเสียชีวิตไปนี่แหละค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยแม่ทำคณะละครชาตรีมาประมาณกี่ปีแล้วครับแม่
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เรื่องที่นิยมแสดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วเป็นตอนอะไรครับแม่
เรื่องที่นิยมนะคะ ก็คือแก้วหน้าม้า แล้วก็พระสังทอง พิกุลทอง
แล้ววันนี้เนี่ยก็มีเจ้าภาพว่าจ้างแม่มาแสดงด้วย
ใช่ค่ะ
แม่หยิบตอนไหนเรื่องอะไรมาเล่นครับแม่
ก็ว่าวันนี้นะคะ จะเล่นพิกุลทองตอนพาน้องชายกลับเมือง
แล้ววันนี้เนี่ยเจ้าภาพที่จ้างมาเนี่ยครับเขาให้แม่มาในงานอะไรครับแม่
ค่ะ แก้บนค่ะค่ะ
เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงเนี่ยครับมีลักษณะยังไงบ้างครับแม่
จ้ะ มีลักษณะเป็นระนาดเอก แล้วก็ตะโพนไทย แล้วก็กองทัด แล้วก็ชิงฉาบค่ะ กลับ เพลงก็คือทีแรกเลยก็ต้องเป็นโหมโรงก่อน บูชาครูบาอาจารย์
ใช้ท่ารำจากไหนเป็นแบบเรียนแบบทางด้านนาฏศิลป์เป็นแบบขนบไหมแม่หรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ มันก็ต้องมีนะ จีบปั้มจีบหงาย เชิงท่า ไปมารักใคร่โกรธอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ะไหนแม่ลองทำหน่อยสิครับถ้าไปถ้าอ่า
ถ้าไปนี่คือเราก็ต้องไปอย่างนี้ค่ะ
ไป อ่ามา
เอามา
เสียใจ
เสียใจ
ร้องไห้ดีใจ
<laughs>
อ่าก็จะมีจีบคว่ำจีบหงายวงบนวงกลางวงล่าง
ใช่ค่ะ
นะครับกระดกเท้านะครับ
ปลายเท้า
ทองสม ดัง อารมณ์ อุเชิญองค์เชษฐา เออ วันทางกาย เอาเอ้ย เอาเอ้ย ลงแอน แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าของงามสามชายโจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืนว่าแผนก้าวเป็น อุ้ยนะ
กระบวนการในการถ่ายทอดองค์ความรู้ละครชาตรี
ค่ะ
ที่แม่ได้ดำเนินการทำอยู่เนี่ยมีรูปแบบยังไงบ้าง
สมัยก่อนแกจะจับพวกลูกๆหลานๆเย็นกลับจากโรงเรียนก็มาหัดรำหัดร้องหัดตั้งท่าแม่บท
ขอให้แม่ช่วยเล่าว่าในการจัดแสดงแต่ละครั้งเนี่ยครับอย่างวันนี้ครับ
ค่ะ
เริ่มแม่ลองเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มเก็บของลงมาถึงเสร็จปุ๊บแม่ทำยังไงแล้วจนถึงแสดงแล้วกระบวนการขั้นตอนจบ เป็นยังไงบ้างแม่
พอเรามาถึงโรงละครนะคะเราก็จะเอาของลงเสร็จสรรพแล้วก็จะตั้งเศียรพ่อแก่เรียบร้อยเปิดหัวเครื่องแล้วก็นักแสดงก็จะแต่งตัวไปเรื่อยๆทยอยแต่งไปจนฝ่าจะถึงเวลาที่เราจะแสดง
จุดเด่นนะครับของคณะละครสุดประเสริฐเนี่ยที่มันมีความเป็นจุดเด่นนะครับ
ค่ะ คือ
แม่เล่าให้ฟังหน่อย
คือจุดเด่นนะคะละครของคณะสุประเสริฐคือก็การแต่งกายแม่จะคนปักเองเย็บเองทำเองทุกอย่างแล้วก็จะตัดเป็นชุดเจ้าภาพจะหาวันไหนแล้วก็คือจัดเตรียมชุดสีนั้นไปโดยเฉพาะเลยค่ะ
ในส่วนของที่บอกว่าอยากจะชื่นชมแล้วก็มีความเป็นอัตลักษณ์ของคณะแม่มากๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการคณะที่ดีมากๆลูกๆเนี่ยเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยช่วยในคณะกันอย่างดีมากๆเลยลูกชายแม่นี่ทำอะไรครับหน้าที่
ค่ะ ลูกชายตีระนาดเอกค่ะ
แล้วลูกสาวอีกอะฮะ
ลูกสาวก็เป็นตัวแสดงนักแสดง
สภาพการปัจจุบันหรือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับการจ้างงานในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับแม่
ปัจจุบันตอนนี้นะคะคือมันก็รายได้มันก็ถอยไปเพราะว่ามันโควิดเขาก็ไม่ให้จัดการชุมนุมคนเยอะอะไรอย่างนี้รายได้ของเราเจ้าภาพก็โทรมาคืนมั่งมาเลื่อนมั่ง
สุดท้ายนะครับแม่อยากให้แม่ฝากอะไรถึง
ค่ะ
ทางภาครัฐหรือว่าทางผู้ว่าจ้างหรือผู้ชมครับแม่
ก็ขอให้อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของไทยเราไว้มันจะขาดหายซะให้อนุรักษ์ไว้บ้างเพราะว่าต่อไปมันอาจจะไม่มีแล้วก็จนฝ่าฉันก็จะอนุรักษ์จนฝ่าฉันจะตายไปหรือว่าสิ้นชีวิตไปล่ะค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับแล้วก็ผู้ชมว่าศิลปะการแสดงของไทยนะครับละครชาตรีนะครับมีมนต์ขลังจริงๆนะครับมาชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณแม่อ้อยมากๆนะครับแล้วก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ